โอ้ยเวียนหัว ไปตรวจมาเป็นความดันต่ำ โอ้ยเวียนหัว
สวัสดีค่ะพี่แก้ว
ทำไง อ้าวครูหมวยสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงคะ
มาหาอีกแล้วคิดถึงใช่ไหมคะ
สบายดีไหมคะ
ไม่สบายค่ะ เป็นความดันต่ำคุณหมอบอก
อื มนะคะเนี่ยพอดีเลยครูหมวยมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ
อ้าวเหรอคะ
ค่ะ
ช่วยความดันต่ำได้
ช่วยเรื่องความดันต่ำได้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์จากบริษัทDAXINประเทศไทยจำกัดนะคะ
โอ้ ค่ะ สรรพคุณยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รากนี่ช่วยซ่อมแซมนะคะตั้งแต่ระดับเซลล์เลยนะคะเซลล์เนื้อเยื่อหลอดเลือดกระดูกไขข้อหัวใจตับม้ามปอดไตเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ช่วยเพิ่มออกซิเจนด้วยค่ะนะทำให้เลือดสะอาดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ บริษัทอะไรคะ
บริษัทDAXINประเทศไทยจำกัดค่ะนะคะครูหมวยก็จะขออนุญาตอธิบายนะคะผลิตภัณฑ์DAXINนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์DAXINนะคะเห็ดหลินจือรากและดอกของสายพันธุ์นะคะเพื่อชีวิตและสุขภาพที่ดีนะคะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องสุขภาพที่ดีและให้มีรายได
โอ้
ค่ะใช่ค่ะท่านนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทDAXINประเทศไทยจำกัดนะคะปัจจุบันนะคะท่านประธานทวีวงศ์อับดุลบุตรนะคะเป็น
สนใจ โอ้ หล่อมากเลยค่ะ
ท่านประธานบริหารคนปัจจุบันนะคะ
อยากซื้อเลยแค่เห็นหน้าท่านประธาน
<laughs> ค่ะอันนี้สำนักงานใหญ่อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ
โอ้หรูหราอลังการค่ะ
หรูหรา มากค่ะเดี๋ยววันหลังไปกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าคือคณะผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรงงานนะคะอยู่ในวังยะหลิ่งค่ะ
โอ้โหอยู่ในวังด้วย
อยู่ในวังยะหลิ่งนะคะผ่านมาตรฐาน
ค่ะ
GMP นะคะกระบวนการผลิตนะคะและมีโรงเพาะเห็ดนะคะ
ค่ะ อื
เป็นของตัวเองด้วยนะคะเนี่ยค่ะวังยะหลิ่ง
ม น่าสนใจ โอ้โห วัง
เคยไปหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยววันหลังไปด้วยกันค่ะนี่ที่บอกไงคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่สุวรรณภูมิหรูหราอลังการค่ะนะคะอันนี้คือที่หาดใหญ่ดูแลเรื่องบัญชีทุกอย่างมีสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ
ค่ะ
และมีเครื่องหมายรับรองการันตีมากมายเลยค่ะทานแล้วปลอดภัย
ค่ะ โอ้ไม่ตายนะ
ไม่ตายมีสคบคุ้มครองเห็นไหมคะ
อ๋อ
GMP อย. ขึ้นทะเบียนยาแผนโบราณและมีเครื่องหมายฮาลาลอิสลามทานได้
อ๋อ ค่ะ
อิสลามทานได้ค่ะ
น่าสนใจค่ะ
ค่ะแล้วก็มีใบอนุญาตการค้าถูกต้องตามกฎหมายมีตราครุฑนะคะค่ะ
ค่ะ น่าสนใจ
น่าสนใจเนี่ย
ราคาราคา
ราคา
น่าสนใจไหมคะ
ค่ะราคาขายปลีกนะคะก็ 1,670 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นสมาชิกนะคะลดเหลือเพียง 1,310 บาทค่ะ
โอ้งั้นขอสมัครสมาชิกนะคะ
ถูกด้วย ค่ะเนี่ยมี180แคปซูล
อยากได้ราคาถูก
อยากได้ใช่ไหมคะ
ไม่อยากได้แล้ว เออ
ทิ้งไปเลยค่ะทิ้งไปเลยนะคะ
ทิ้งมันไป อยากได้เห็ดหลินจือ
ค่ะอยากได้นะคะ
ขอสมัครสมาชิกนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ มาสมัครสมาชิกแดกซินกันนะคะ
ค่ะสมัครสมาชิกแด็กซินกันนะคะ
เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ
เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ